นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขออุทิศ บุญกุศลทิพย์ที่ได้สั่งสมมา นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และความดีที่ได้กระทำในวันนี้ ข้าพเจ้าขอรวมความเป็นทิพย์บุญกุศลทั้งหมดนี้ เป็นมหาบุญทิพย์น้อมถวายแด่ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมเจ้าทุกพระสูตร พระอริยสงฆ์ทุกพระองค์ พระสมมุติสงฆ์ทุกรูป เทพ พรหม พระโพธิสัตว์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ในบวรพุทธศาสนา และส่วนประกอบสำคัญของโลกธาตุคือ ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ วิญญาณ โดยมีพระแม่ธรณีเป็นที่สุด ขอทุกท่านทุกพระองค์ ได้โปรดอนุโมทนามหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า เมื่อทุกพระองค์ สุขเกษมสำราญด้วยมหาบุญทิพย์ที่ข้าพเจ้าอุทิศแล้วนี้ ขอได้โปรดเมตตานำส่งมหาบุญทิพย์นี้ กลับมายังข้าพเจ้าในกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ข้าพเจ้าขออนุโมทนาความดี ความสำเร็จของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อนุโมทนาความดี ความสำเร็จของพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อนุโมทนาความดีกับความสำเร็จของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ อนุโมทนาความดี ความสำเร็จของพระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ อนุโมทนาความดี ความสำเร็จของเทพ พรหม พระโพธิสัตว์ ที่เป็นสัมมาทิฏฐิในพุทธศาสนาทุกๆพระองค์ ขอพลังแห่งการอนุโมทนา อันบริสุทธิ์นี้เป็นผลึกกำลังอันยิ่งยวดในการแผ่เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ให้ส่งผลสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ขออัญเชิญ พระจตุโลกบาล พระยมกะทั้งสี่ อีกทั้งแม่พระธรณี โปรดเสด็จขึ้นมาเป็นสักขีพยาน และขอเมตตาพรหมที่ดูแลจัดกองบุญ บาป และทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ และสรรพชีวิตในวัฏสงสาร ทุกภพทุกภูมิในอนันตจักรวาล โปรดเมตตาเปิดทางให้ข้าพเจ้าสามารถอุทิศมหาบุญทิพย์นี้ เป็นผลสำเร็จด้วยฤทธิ์ด้วยการด้วยเทอญ ด้วยอำนาจฤทธิ์ทุกส่วนทุกท่านทุกพระองค์ บุญญาฤทธิ์ของข้าพเจ้าจงแปลเปลี่ยนเป็นกุศลที่มากมาย เป็นข้าวเป็นน้ำ น้ำทิพย์ข้าวทิพย์ ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับผู้รับตามที่ปรารถนาและควรได้ตามธรรม ดังแก้วผลึก เรียกว่ามหาบุญทิพย์ดังนี้แล ข้าพเจ้าขออุทิศมหาบุญทิพย์นี้ให้แก่บิดามารดาทุกภพทุกชาติ ในอดีตชาติถึงปัจจุบันชาติ พ่อซื้อแม่ซื้อ พ่อเกิดแม่เกิดเบื้องบน พ่อเกิดแม่เกิดเบื้องล่าง อีกทั้งตระกูลปู่ ตระกูลย่า ตระกูลตา ตระกูลยาย ตระกูลพ่อ ตระกูลแม่ ตระกูลพี่ ตระกูลน้อง คนรักในปัจจุบัน คนรักในอดีต คนรักทั้งญาติพี่น้อง ทั้งร่วมสายโลหิต ทั้งหมดจงมีส่วนในมหาบุญของข้าพเจ้า ขอทุกท่านได้โปรดรับความกตัญญูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลทิพย์นี้แด่เทวดาประจำตัว เทวดาประจำวันเกิด เทวดาประจำปีเกิด จงดูแลข้าพเจ้า ทั้งจงทราบนามแล้วก็ตาม ไม่ทราบนามก็ตาม ที่ระลึกได้ก็ตาม ที่ระลึกไม่ได้ก็ตาม ขอให้มีส่วนในมหาบุญทิพย์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศทั้งหมดทั้งมวลให้ท่านมีส่วนโดยทั่วกัน จะมากก็ตาม จะน้อยก็ตาม ตั้งแต่วันนี้หรือจะมีครั้งต่อไปในอนาคตอีก ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข ความสำราญ และความสำเร็จนั้นจงกลับคืนมาสู่ข้าพเจ้า ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด สาธุ